ไป
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้ยโอ้โหลอย
สี่จุดเก้า
ปึ้งมาเนี่ย มันจะเลื่อนมาให้เรา นี่คือเครื่องยนต์แบบ วี หก Bi-Turbo ให้กำลังถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับ มาพร้อมกับแรงบิด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร นี่ Bangkok Auto Salon นะครับ จะพาทุกท่านมารีวิวครับ ภายนอกภายในและทดลองขับครั้งแรกนะครับ กับเจ้า Mercedes AMG C สี่สิบสาม รุ่น Special Edition มีเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ คันสุดท้ายของเมืองไทยเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้จะเป็นอย่างไรและขับความรู้สึกจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยครับ มาดูดีไซน์โดยรวมด้านข้างก่อนนะฮะ นี่คือ C-Class ที่เป็นทรงคูเป้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นว่าปลายรุ่นของเขานะฮะ ซึ่งสังเกต จะแตกต่างจากรุ่น C-Class ใหม่นะครับ ก็คือตรงนี้ฮะ เดิม C-Class ใหม่เนี่ยจะ เป็นเส้นขนานเส้นเล็กๆตรงนี้นะครับ แต่อันนี้จะมาลึกลงมานะครับ แล้วก็จะมีความโค้งมนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นการปาดลงมานะครับ มีความโค้งมนนะฮะ ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นใหม่ครับ มาดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็น Multi Beam แอล อี ดี นะครับ ที่สามารถมีการปรับองศาได้ด้วยนะครับ และตรงนี้จะเป็นช่องนะครับ Air Curtain ตรงนี้นะครับ ลมจะเข้าด้านหน้านะฮะ แล้วก็ลีดออกตรงนี้เพื่อให้ผ่านหน้าล้อไปอย่างราบรื่นที่สุดครับ ตรงนี้มีเป็น Ultrasonic Sensor นะครับ นี่ตรงนี้ สี่ จุดนะครับ กระจังหน้าแบบ เอ เอ็ม จี นะฮะ ตรงนี้เป็นสีอลูมิเนียมด้าน กระจังหน้าก็จะเป็นแบบกริล กล้องหน้าไม่มีครับ ตรงนี้กล้องหน้าไม่มีนะฮะ โลโก้ Mercedes-Benz ข้างบนนี่เป็นสีดำนะฮะ ตัวลิ้นหน้านะครับก็จะเป็นสีดำเงาครับ ล้อและยางนะครับจะเป็น Continental Conti Sport Contact ห้า พี ล้อหน้าจะเล็กกว่าล้อหลัง ขนาดล้อหน้าก็จะเป็น สองสองห้า สี่สิบ แซด อาร์ สิบเก้า นะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นสีดำด้าน ดุมากๆนะฮะ มาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกที่จะมีสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี ครับ จานเบรกก็จะเป็นจานเหล็กที่เจาะรูด้วยครับ เพื่อระบายความร้อนนั่นเองครับ ด้านข้างนะฮะจะมีสัญลักษณ์นะฮะ Bi-Turbo โฟร์ แมติก โฟร์ แมติก นี่ก็แสดงว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ส่วน Bi-Turbo ก็แน่นอนครับ มีเทอร์โบถึงสองตัวนะฮะ ด้านข้างนะครับเป็นสเกิร์ตฮะเป็นสีดำเงาดูแล้วสปอร์ตมากๆนะครับ ล้อหลังก็จะมีความกว้างกว่านะครับนั่นคือ สองห้าห้า สามห้า แซด อาร์ สิบเก้า ครับตัวเติมน้ำมันนะฮะก็จะมีบอกการเติมลมยางนะครับแล้วก็จะเป็นเบนซิน เก้าสิบห้า เท่านั้นไฟท้ายครับ ไฟท้ายยังเป็นสไตล์ของรุ่นเดิมอยู่แต่จริงๆก็คือมีการ minor change เป็นไปแล้วนะครับตรงนี้ นะฮะเช่นเดียวกันกับดีไซน์ตรงนี้นะครับที่เป็น ตัวช่องลมหลอกจุดเด่นที่สุดของ เอ เอ็ม จี ก็คือตัวท่อฮะท่อจะเป็นทรงวงรีท่อจริงจะมีท่อเดียว ข้างละหนึ่งท่อพร้อมมาพร้อมกับ diffuser ด้านบนก็จะมีทับทิมนะครับซ้อนแสงแล้วก็อัลตราโซนิกตรงนี้ สี่ จุดตัดมาเป็นโลโก้ เอ เอ็ม จี ตรงนี้นะครับและโลโก้ ซี สี่สิบสาม มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ท้ายนะครับแบบตูดเป็ดสำหรับโลโก้นะฮะจะไม่สามารถเปิดด้วยมืออย่างนี้ได้นะครับแต่มีฟังก์ชันซ่อนอยู่ในนี้นั่นก็คือกล้องนั่นเองครับกล้องถอย นี่นะครับเมื่อเราใส่เกียร์ถอยหลังกล้องก็จะเปิดออกมานะครับการเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับไม่สามารถที่จะกดที่โลโก้ได้นะฮะโลโก้ไม่มีนะครับ จะเปิดได้ก็คือหนึ่งที่ประตูด้านข้างคนขับจะมีสวิตช์เปิดที่ไม่ใช่ไฟฟ้าด้วยจะเป็นการปลดล็อกเท่านั้นนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือเปิดจากกุญแจรีโมทนี่เองนะครับมีปุ่ม กดแช่ครับ เปิดทันทีนะครับแต่กดปิดไม่ได้นะ ต้องใช้มือ มาดูตรงนี้ฮะ จะมี ตัวสะท้อนแสงทับทิมอยู่นี้นะครับเพื่อที่เราเปิดท้ายเนี่ยก็จะเห็นจากระยะไกลได้นะครับ ภายในนะครับโอ้กว้างเหมือนกันนะครับแต่ความสูงไม่สูงมากนะครับตรงนี้ ใส่ของก็ได้ ปกตินะฮะ ด้านใต้ก็จะเป็นที่ ประยางนะครับ ไม่มียางอะไหล่นะฮะ ดูการเข้าไปนั่งที่เบาะหลังกันบ้างนะฮะ เราต้องมาปรับเบาะตรงนี้นะครับ ดันออกมานะครับเบาะไฟฟ้าก็จะเลื่อนโดยอัตโนมัตินะฮะ เลื่อนมาด้านหน้าแบบสดเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยเข้าไปนะฮะ นี่นะครับ จากนั้นก็ ดันกลับ ซึ่งดันกลับเนี่ย โอ้โหก็ถือว่าแคบนะฮะแคบมากๆนะครับ ก็ไม่เหมาะสำหรับคนผู้ใหญ่อะไม่เหมาะนะครับเพราะว่าแคบด้านในฮะมีแอร์หลังให้แล้วก็มีที่วางแก้วสองอันมี ลำโพงให้นะครับ Burmester ด้านหลังนะครับ Tweeter กับ Mid Range นะครับ มีที่วางของวางมือถือได้นะครับแล้วมี Isofix ให้ด้วยนะครับ ส่วนเบาะสามารถพับลงมาได้นะครับเดี๋ยวมาดูการพับเบาะกันครับสำหรับการพับเบาะนะครับก็จะดึงสลัก สองข้างตรงนี้นะฮะ ดึงปุ๊บ เบาะก็จะพับลงมาเลยนะครับ หลังจากนี้ฮะก็มาเข้ามาในรถนะครับแล้วก็ใช้มือดันลงมานะ ทั้งสองอันนะครับ เพราะว่ามันไม่ มันจะไม่กระเด้งลงมาเองนะฮะ เราก็สามารถใส่ของยาวได้นะครับ ดูภายในกันบ้างครับ กระจกเป็นแบบเปลือยนะฮะ ไม่มีขอบนะครับ และแน่นอนเบาะเป็นเบาะสปอร์ต สไตล์ เอ เอ็ม จี นะครับ มี stitching สีแดงนะฮะ เบาะเป็นสีดำ หนังนี่นุ่มนะครับ แล้วก็มีปีกกระชับตัวเลยนะครับ belt แดงแน่นอนนะครับ บันไดมี เอ เอ็ม จี นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปนั่งดู เบาะไฟฟ้าคู่นะครับ ปีกเบาะตรงนี้นิ่มไม่แข็ง เพราะฉะนั้นขึ้นง่ายนะครับ ไม่เจ็บ ปกติรถซิ่งบางทีตรงเนี้ยปีกมันจะตั้งขึ้นมาแล้วแข็ง แล้วนั่งเนี่ยน่องเจ็บ สำหรับเบลต์แดงนะฮะ ก็จะทำงานนะครับ เวลาเราเอื้อมเนี่ย เอื้อมยากใช่ไหมฮะ เราก็แค่ปิดประตูนะฮะ ปึ้งมาเนี่ย มันจะเลื่อนมาให้เราจับง่ายๆนะครับเนี่ย เราก็ใส่เบลต์ได้อย่างง่ายดายนะครับ อ่ะ มาดูที่แผงประตูก่อน แผงประตูแน่นอนครับ ตกแต่งด้วยอลูมิเนียม hairline นะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆนะฮะ ปุ่มเบาะไฟฟ้าอะไรต่างๆก็เป็นแบบสะดวกดีนะครับ เป็นนี่เป็นรุ่นเก่า มี memory ให้ สาม คนนะครับ เบาะ heat ได้นะครับ สาม ระดับ ตัวนี้แน่นอนลำโพง Burmester นะฮะ ตัวที่เสียงดีที่สุดของเขานะครับ และตัวนี้ก็เป็นล็อก unlock Power Window สอง บานนะครับ ตัวกระจกมองข้างนี้สามารถพับได้ครับ นี่คือที่เปิดฝาท้ายนะครับ ก็คือกระเด้งได้เลย ภายในตรงนี้ครับ เปิดไฟนะครับ ส่วนใหญ่ก็เปิดออโต้ไว้นะฮะ ตัวนี้มี dim หน้าปัดได้นะครับ ตัวนี้เป็น fog lamp นะฮะ ตัวนี้เป็น parking sensor off นะครับ ปลดเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ ที่เหยียบก็เป็นอลูมิเนียมแล้วก็มีปุ่มยางให้นะครับ สไตล์สปอร์ต สไตล์ของ Mercedes AMG อยู่แล้ว พวงมาลัยสวยงาม ด้านข้างบุด้วย Alcantara ด้านบนเป็นตัว center สีแดงนะฮะ ตัวนี้เป็นหนัง และปุ่มพิเศษนะครับ ตรงนี้ก็คือปุ่มปรับโหมดนะ เดี๋ยวลองดูครับ ปุ่มปรับโหมดฮะ Comfort นะครับ Sport Sport Plus นะฮะ นี่ปรับตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ Individual นะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้สามารถปรับโช้คได้ครับ Comfort โช้ค Sport โช้ค Sport Plus โช้คนะครับ ด้านหลังพวงมาลัยเป็น Paddle Shift นะครับ ที่เป็นโลหะนะครับ บวกลบนะฮะ เกียร์เป็นแบบปกตินะฮะ ยังเป็นดั้งเดิมอยู่ ด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วหมุนก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนั่นเองครับ จอเป็นดิจิตอล ที เอฟ ที ทั้งหมดแล้วนะครับ สำหรับจอ Infotainment นะครับ ด้านนี้ก็คุมได้ด้วยตรงนี้นะฮะ นี่คุมได้นะครับ แต่จอเนี่ยก็จะไม่ได้ใหญ่นะ ไม่ได้ได้มีทั้งจอนี่นะ ขอบจอจริงๆอยู่ตรงนี้นะครับ ที่สามารถปรับมุมมองได้นะครับ นี่มุม กว้างนะอ๋อแตะไม่ได้นะ นี่จอไม่ใช่ทัชสกรีนต้องมาหมุนตรงนี้ ต้องมาหมุนที่ลูกกลิ้งนะครับ นี่คือจอแบบกว้าง wide อันนี้แคบนะครับ มีให้เลือกสองมุมนะฮะ กล้องก็ มีความชัดพอประมาณนะยังไม่ได้ชัดแบบ คมกริบนะครับ ถัดมาฮะลงมาเป็นช่องแอร์นะครับ แล้วก็การควบคุมแอร์ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น Navi Radio Media นะครับ เป็น Hotkey Telephone Car Setting แล้วก็ Hazard ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของนะครับ เปิดมานะฮะ ซ็อกเก็ตนะครับ ที่ จุดบุหรี่ตรงนี้นะครับ มีที่วางแก้ว ตรงนี้เป็นการปรับโหมด ปรับตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นจอ แล้วก็ปรับตัวปรับเกียร์ ตัวนี้ปรับโช้คครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม control หน้าจอนะครับ นี่สามารถหมุน control ตรงนี้ได้นะครับ ถัดมาด้านบนนะฮะก็จะเป็นกระจกแบบ มองหลังแบบ frameless นะครับ แล้วก็มีไฟอ่านหนังสือตรงนี้นะครับ มีที่ใส่แว่นตรงนี้ นะฮะ และตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิด ซันรูฟนะครับ ให้มีม่านสีดำกันแสงไว้นะครับ แล้วก็เปิดซันรูฟได้อีกทีหนึ่งนะฮะ เปิดแบบกระดกก็ได้ แล้วก็หรือจะเปิดหมดก็ได้นะฮะ เปิดได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่บังแดดนะครับ มีกระจกเงาและไฟ ส่องหน้านะครับ เป็นมาตรฐานนะครับ สำหรับคนขับก็เช่นเดียวกัน มีให้เหมือนกันนะฮะ มาดูเก๊ะด้านหน้าครับ ก็ใส่ของได้พอประมาณนะครับ ไม่เยอะมากนะฮะ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันเลยครับ โอ้โห เครื่องยนต์นะครับ แดงมาเลยนะครับ นี่คือเครื่องยนต์แบบ วี หก Bi-Turbo ให้กำลังถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับ มาพร้อมกับแรงบิด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร แน่นอนอัตราเร่งจี๊ดสดๆ ศูนย์ถึงร้อยนะครับ อยู่เพียง สี่จุดเจ็ด วินาทีเท่านั้นครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลองสมรรถนะของเจ้าเครื่องยนต์ เอ เอ็ม จี ฝาสีแดงคันนี้กันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนเจ้า Mercedes เอ
อ่า Mercedes-Benz
เอ็มจี ซีสี่สิบสาม
ซี สี่สิบสาม
ตัวนี้เป็นเครื่อง วี หก
ครับผม
Bi Turbo แล้วก็โฟร์
แล้ว
แมติก ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยแรงม้าเท่าไหร่ฮะ
อืม แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับพี่แมน
กับแรงบิด
แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร
สะใจวัยรุ่น
ครับ
นะครับ
และศูนย์ถึงร้อยครับ สี่จุดเจ็ด
สี่จุดเจ็ดวินาที
โอ้โห แต่ขับแล้วเป็นไงครับพี่
ก็สะใจคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ประกอบในประเทศ และรุ่นนี้สำคัญมากๆเป็น
ครับ
Special Edition
ว้าว
เรียกว่าสั่งลารหัสตัวถังนี้เลย นั่นคือมีเพียงแค่เท่าไหร่ฮะ
อืม หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน
หนึ่งร้อยยี่สิบ คันเท่านั้น
ครับ
นะครับ ในเมืองไทย
ใช่แล้ว
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลย
ก็เป็นล็อตสุดท้ายนะครับ
และสีที่เอเห็นคันนี้ที่เราขับอยู่นี่ เอว่าเจ๋งนะสวยดีเด่นมากครับ
อ่า สีแดง ช่วงล่าง อืม เรียกว่าหนึบ
ถ้าเทียบสีใหม่
สีใหม่
เอมีความรู้สึกว่า อ่ะ อันเนี้ยจะมีความ firm กว่า
อ่า
นะครับ firm กว่าเลยล่ะ รู้สึกได้เลยเข้ามาปุ๊บครับ
ชัดเจน
ชัดเจน
ซึ่งเวลาลงอ่ะ อ่า ที่เราขับในซอย
ครับผม
ที่มีลูกระนาดอะไรเยอะแยะเนี่ย
ครับครับ
ก็ <laughs> เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ก็รู้สึกได้
เวลาลงอ่ะ
กระแทกแรงหน่อย
จังหวะกระแทกอ่ะ อ่า
อ่า กระแทกแรง
มันจะตึ๊กเลยนะครับ
แต่อยู่เลยนะ มันไม่ไม่
อ่า
มันไม่มันไม่
มันไม่กระเด้งกระดอน
อ่า ไม่
ก็เข้าใจแหละ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
นะครับ เพราะว่ารถก็ทำมาสำหรับ performance ซึ่งคันนี้ก็ภายในตกแต่งก็เป็นแบบรุ่นก่อนหน้า รุ่นเดิมมาแหละ
อ่าฮะ
นะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีใหม่เจนเดิมดูดุดันสไตล์
ในเจนเดิมใช่ไหมครับ
เอ เอ็ม จี นะ มี stitching แดง มี center แดงนะครับ รวมทั้งมีตัวจอมอนิเตอร์เล็กๆนะครับ ที่ปรับโหมดการขับได้ณตรงนี้เลยนะฮะ
อ่าฮะ
แต่เราก็ยังปรับที่เดิมได้นะ
ครับ
แต่มาปรับตรงนี้ก็จะสะดวกกว่า
ในรุ่นนี้เนี่ยที่เขามาเป็นตัวใหม่ Special Edition เนี่ย มันก็คือฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาก็คือตรงที่พี่แมนบอกเนี่ย เป็นปุ่มปรับความแรงก่อนหน้านี้ใน
อ่า
ซี สี่สาม เดิมเนี่ยไม่มีนะพี่แมน
ไม่มี อ่า
นะครับ
ซึ่งมันจริงๆอ่ะมันมาจากรุ่น จี ที
ว้าวอ๋อ
อ่าตัวเนี้ย มันเริ่มจากรุ่น จี ที ก่อน
อ่าฮะ
นะครับ มันเท่ มีทั้งปรับโช้คนะฮะเป็นสปอร์ตใน
ครับ
Sport Plus ได้
อ่าฮะ
ปิดเปิดตัว Start Stop เครื่องยนต์ได้ด้วย
นี่พิเศษอีกอันหนึ่งที่เอเห็นคือมีนี่
ไอ้ซันรูฟนะครับ Panoramic
ซันรูฟให้ ครับ
จัดเต็มทั้งบาน เครื่องเสียงก็ Burmester
อ่า เห็นชัดเจน
นะครับ หรูหรา
อ่าฮะ
เสียงดี นะฮะ ทัศนวิสัยเป็นไง
ทัศนวิสัย เออ มันมาใน
ก็คือ C Coupe แหละ
จริงๆ C Coupe แต่ว่าเอมีความรู้สึกว่านั่งแล้วอ่ะเอชอบนะชอบกว่าตัว C ใหม่อีกแฮะ
อ่า
เออเอมีความรู้สึกว่านั่งในคันนี้เนี่ยนั่งแล้วดีกว่านะครับแต่ตัวเบาะเนี่ย ตัวดีไซน์ของเบาะและความโอบกระชับของเบาะเนี่ย C ใหม่ดีกว่า
อ่า
เออเบาะเขาดีไซน์ออกมาดูแบบเอ้ยมันมันกระชับเข้าตัวมากกว่านะครับ ตอนแบบ
อืม แต่นี่แข็งกว่านะอันนี้รู้สึกแข็งกว่า
ได้อย่างเสียอย่าง ฮะ อ่าใช่พี่ได้อย่างเสียอย่างนะ
C ใหม่จะนุ่มกว่า นะครับแล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยไอตัวหมุนเนี่ย
ครับ
ก็เป็นรุ่นเก่าจอก็ไม่ touch screen ไม่ได้นะ
โอ้อันนี้เสียใจจริงๆ
จอ infotainment touch screen ไม่ได้นะครับ
คือจอชัดเจนมากเลยนะไซส์แต่ไซส์จอก็เล็ก
ได้ มีกล้องหลังให้แต่กล้องหน้าและกล้องข้างไม่มี
ครับ ไม่มี blind spot นะเอเห็นมี blind spot นะครับพี่
Blind spot มีให้ Cruise Control มีให้แต่ไม่มี Adaptive
คือหาระบบความปลอดภัยขั้นเหนือชั้นใน Mercedes ยังไม่มีเลยเหรอพี่
แล้วก็พวก wireless charge แล้วไม่มีนะครับ
โอ้แต่มี Apple CarPlay นะครับตอนนี้เราเชื่อมต่อ Apple CarPlay มี Apple CarPlay ให้นะฮะข้างหลังอย่างเห็นตอนแรกที่พี่แมนเข้าไปดูรอบคันพี่แมนนั่งได้และอึดอัดไหมพี่
อ๋อ อ่า อึดอัด
โอ้โห
ชิดเลยขานี่แทบจะวางไม่ได้เลยถ้า เบาะมันต้องเลื่อนมา
ครับ
ก็ไม่เหมาะสำหรับนั่งหลังอยู่แล้วสำหรับผู้ใหญ่
การลุกเข้าออก น่าจะลำบาก
ลำบาก
ครับแต่แบบถ้าอยากได้รหัสความแรงก็ต้องยอมแลกนะพี่แมนนะ
ใช่
อยากได้ความแรงขนาดนี้
ความแรงระดับสามร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับสำหรับราคาคันนี้เป็นไงครับเอ๋
ครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทครับพี่แมน
อ๋อใครสนใจก็
ครอบหนึ่ง
ลองไปสอบถาม
ครับผม
ที่ dealer
จำนวนจำกัด
จำนวนจำกัด
แต่ต้องแต่ต้องเป็น dealer ที่เป็นแน่นด้วยนะพี่แมน Mercedes เอ
ต้องเป็น เอ็มจีนะ
เอ็มจีเท่านั้นด้วย
นะครับตอนนี้เราก็จะมาลอง อัตราเร่งนะครับศูนย์ถึงร้อยจะเป็นอย่างไรไปติดตามเต็มตัวไป
ครับผม โอ้โห โอ้โห
โอ้โห โอ้โห เก้าสิบก็ไม่ร้อยโอ้โห
โอ้โห ห้าจุดสี่ พี่แมน
โอ้โห สะใจฮะ
ห้าจุดสี่ วินาทีเขาเคลมกันศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดนะครับ
สี่จุดเจ็ดอ่า
ไอ้แต่เราได้ ห้าจุดสี่
ถือว่า ใช้ได้นะครับ
เดี๋ยวเราขอลองอีกรอบหนึ่งครับพี่แมน
เดี๋ยวรออีกรอบ เต็มตัว ไป
โอ้
โอ้โห
โห
กระชากเลยกระชากร้อยโอ้โห
สี่จุดเก้า
โอ้ใกล้เคียง
สี่จุดเก้าสี่จุดเก้า
อ่า ก็คืออยู่ที่การกดนั่นแหละ
อ่าฮะ
อ่า ก็ถือว่าใช้ได้
เฉลี่ยได้อยู่ได้อยู่
อ่า โอ้โหมันจริงๆนะครับ
สี่จุดเก้า แต่แอร์หายเย็นเลยนะพี่
อ่ามันตัดตัด
เออ
<laughs> นี่ขนาด comfort นะ
comfort เหรอ
อ้าว
โอ้พี่เอาอีกไหมครับ
นี่โหมด comfort นะครับ
พี่จะเอาสปอร์ต
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องสปอร์ต ตัวนะครับ เดี๋ยวปรับโหมดก่อน เป็นสปอร์ตนะครับเต็มตัว ไป โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เสียงมันดังแค่ไหน
ชัดเจนเอาลืม
<laughs> ว่าแล้ว
ลืม
ว่าแล้ว
มัวแต่ มัวแต่ซัดความมัน
เจ็ดวิ <laughs> ว่าแล้ว
โอ
นี่ต้องเข้าไปเป็นร้อยกว่าแล้วอ่ะเมื่อกี้นี้
้ ต้องศูนย์ถึงสองร้อยแล้วเมื่อกี้นี้
เฮ้ย
โอ้โหอย่างมัน
อีกทีอีกที ไหนพี่แม่ลองอีกทีครับเนี่ยเนี่ย
อย่างมัน สปอร์ตนะฮะเต็มตัวฮะ ไป
โอ้โห
โอ้โห
โอ
โอ้ยโอ้โหลอย
้ สี่จุดเก้า
โอ้
เอว่ามันน่าจะเร็วกว่านี้สักนิดนึงอ่ะอยู่ที่มือเอละอยู่ที่มือเอละนะครับแต่ใกล้เคียงเฉลี่ยแล้วแบบโอ้โหแรงจริง
นิดนึงอ่ะ อ่า อ่าแต่เห็นความแตกต่างนะ
ของจริง เฮ้ยแต่
ระหว่าง comfort กับ
อ่าพี่พี่ชอบอะไรพี่ชอบอะไรเอมีในใจอยู่
อ่าเนี่ย
พี่ชอบอะไร
อ่ะเอ่อสปอร์ตมันก็เร้าใจกว่า
เอว่าคอม
ล้อมีปล่อยให้ฟรีนิดนึง
เราตรงไปเลยก็ได้พี่ เอาต้องตรงแล้ว แต่เอชอบ comfort
อ่า
ชอบ comfort ตอนช่วงที่กระแทกคันเร่งแรกอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดึงมากแต่พอช่วงต่อเนื่องที่มันเกียร์ต่ออ่ะพี่มันมีความรู้สึกมันดึงเราเลยนะดึงชัดกว่าดึงดึงแบบดึงชัดกว่าแบบวูวูอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ <coughs> อืม
แต่พอสปอร์ตอ่ะ มัน มัน take ได้อ่ะมันแต่มันต่อเนื่องกว่าแต่แรงดึงเองไม่ว่าทำไมมันไม่ดึงขนาดนั้นแต่เหมือนรถมันไปเร็วกว่า
อืม อ่า
ใช่ไหม
แต่ความเร้าใจอ่ะ
แรงดึงกระชาก
สปอร์ต
สปอร์ต
<laughs> สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมและพี่เอครับต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ